ค่ะมันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าหนูก็ไม่รอดอยู่ดีนะคะ หนูก็เลยต้องกลับมาตายรังเป็นเพลงไทยให้ทุกคนได้ฟังกัน ทำไมพี่ทำหน้าน่าเบื่องั้นหนูร้องน่าเบื่อไหมคะ โอเคใช่ไหมคะ ยังโอเคอยู่นะคะ สวัสดีค่ะต่อ ไปเขินจังเลยไม่ได้เจอทุกคนนาน อ่าหนูคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะเราไม่ได้เจอกันก็ ครั้งล่าสุดเป็นแดนซ์ป่ะ ใช่แล้วก็นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งคือครั้งที่แล้วทำไว้ดีมาก คนก็เลยมาดูครั้งนี้ว่ามันจะดีเหมือนครั้งที่แล้วไหม มันก็เป็นสัจธรรมว่า ครั้งต่อไปเราจะได้เห็นว่าเราครั้งนี้เราทำดีไหมนะฮะก็ หนูก็อยากให้ทุกคนมาในครั้งต่อไปนะ คือคนพูดไม่เก่งตอนนั้นตอนหนูก็ยังคิดอยู่ว่าหนูจะพูดอะไรดี ฮะ อ่าใช่ก็มีข่าวดีเป็นพิธีกรนะคะแล้วก็มี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่มีแต่เรื่องอะไรดีๆเข้ามาขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงปีนี้นะคะขอบคุณมากหลังจากนี้อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาอีก เช่นไม่ได้ไปลำพูนแล้วอย่างเงี้ย ขอเสียงปรบมือให้คนที่จองตั๋วแล้วเลยค่ะ เจ๊ สุดยอดมากคนที่เห็นตารางปุ๊บ จองตั๋วเลย หนูบอกแล้วรอใจเย็นๆรอ นิดนึงใจเย็นๆวันหลังรอตารางเขาออกมาดีๆก่อนเนาะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เรายังไม่รู้เลยตัวเองรู้ก่อนแล้วอย่างเงี้ยแหละ พี่กระจ้างมาเท่าไหร่ไม่เล่นอ่ะต่อไปเพลงอะไรนะ อ๋อ เฮ้ยหนูจำได้ก็หนูจำมันเป็นเซตๆไง เออหนูจำได้เลยเซตไหนก่อนเพราะว่าเรากับพี่นักดนตรีช่วยกันคิดนะ เหลืออีกไม่กี่เซตแล้วนี่ก็ช่วงกลางๆไปท้ายๆของคอนเสิร์ตแล้วนะคะใครที่ยังเอ่อ ไม่สนุก ด่าหนูขึ้นมาเลยหนูจะได้รู้ตัว แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าใช่ ฮะ พอโอเคใช่ไหม พอถามโอเคไหมเบาใช่ไหม เอาเข้าเซตต่อไปดีกว่านะเป็นเซตที่ทุกๆคนในที่นี้น่าจะรู้จักเพราะว่าหนูเลือกมาตามอายุของเราทุกคนเลย One two three four แต่เป็นแต่แต่เอาไว้ก็หนักหักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันนั้นเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์ คำสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้คงไม่เคยรู้จัก ก็เป็นอย่างนี้มาไป ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงนี้จะเจ็บก็ยอม เฮ้ยเอ้ย อะไรเกิดไม่ทันกันเหรอ เกิดทัน ให้มันแตกเลยดีกว่า ที่จะเจ็บก็ยอมให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม ใครๆก็รู้ รู้ว่าเธอนั้นหลายใจ ไม่บอกก็รู้ แล้วว่าใครจะรู้ได้ จะคนคนนั้นคนนี้ ยังมีฉันคอยห้อยท้าย ไม่รู้จะเอายังไง ทนไม่ไหว ไม่ไหว อ่ะถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ฉันเลยเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหารคนใดเธอไม่เคยทนได้ ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอไม่รู้จะได้เมื่อไหร ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ฉันเลยเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหารคนใดเธอไม่เคยทนได้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอไม่รู้จะได้เบอร์ไหน ต่อต่อ และทำให้หัวใจ ต่อต่อกันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจเสียใจต้องเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลบหลีกกันให้ทัน แต่กับเธอ ฉันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะชักช้า คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าจะไปทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูไม่เคยดูดูหรือจะเป็นคนดี คิดคิดแล้วแค้น เคยดูดูหรือจะเป็นคนดีคิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าจะไปทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูหรือจะเป็นคนดี